Mixed use คืออะไร โครงการ Mixed use ที่น่าจับตามองมีอะไรบ้าง และมีข้อดีข้อเสียอย่างไร ไปฟังกันเลยค่ะ Mixed use ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆก็คือ เป็นโครงการขนาดใหญ่ที่รอบล้อมไปด้วยศูนย์อาคาร การค้า สำนักงาน ออฟฟิศ โรงแรม ก่อให้เกิดกลายเป็นพื้นที่ชุมชนที่เป็นศูนย์กลางของการอยู่อาศัย จับจ่ายใช้สอยขนาดใหญ่ที่ครบครันภายในจุดเดียว ทำให้เกิดความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตและดึงดูดผู้คนที่ต้องการเข้ามาอยู่อาศัยหรือมาทำงาน ทำธุรกิจภายในโครงการเดียวค่ะ เราลองไปฟังแนวคิดจาก Village of Canadian ที่อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Mixed use นะคะ Mixed use หรือการพัฒนาแบบผสมผสานเนี่ยสามารถแบ่งได้ สาม วิธี หนึ่ง การพัฒนาแบบผสมผสานแนวตั้ง จัดให้มีการใช้งานสาธารณะมากขึ้น เช่น ชั้นหนึ่งเนี่ยจะเปิดเป็นร้านค้า ร้านอาหาร ธุรกิจปลีก ชั้นสองจะเป็นที่อยู่อาศัย สอง การพัฒนาแบบผสมผสานแนวนอน ประกอบไปด้วยอาคารใช้ครั้งเดียวภายในเขตอาคารเดียวกัน ช่วยให้สามารถมีการใช้ที่ดินได้หลากหลายภายในโครงการเดียว สาม พื้นที่สำหรับเดินแบบผสมผสานก็คือการจัดวางทางเดินเท้า ให้มีการนำไปสู่กิจกรรมต่างๆ เราลองไปฟังโครงการ Mixed Use ในไทยและต่างประเทศกันค่ะ ในประเทศไทยนะคะ หนึ่ง One City Center สอง Bangkok Mall สาม โครงการ One Bangkok ในต่างประเทศก็มีโครงการ Mixed Use ก็คือ Copenhagen ในประเทศเดนมาร์กนะคะ Mixed Use มีข้อดีข้อเสียอย่างไร ข้อดีคือได้รับความสะดวกสบายจากสิ่งอำนวยความสะดวก มูลค่าของโครงการมีมูลค่าสูงและที่ดินมีมูลค่าสูง สามารถพัฒนาบริเวณย่านนั้นๆให้มีความน่าสนใจและมีมูลค่าได้ การได้ทำกิจกรรมต่างๆใน community สำหรับคนที่ชอบในแบบเดียวกัน เกิดการลงทุนมากขึ้น ข้อเสียนะคะก็คือมีการแข่งขันสูง ค่าเช่าที่ดินแพง ร้านค้าปลีกอาจจะมีรายได้น้อยลงเนื่องจากมีโครงการใหญ่มาตั้งบริเวณใกล้ๆ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือผลกระทบต่อตลาดทุนและพฤติกรรมจากผลตอบแทนจากการลงทุนค่ะ ซึ่งยุคนี้อาจจะมีการลงทุนที่ไม่แน่นอนค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากฟังจบแล้ว ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถเข้าไป search ข้อมูลภายใน Google ได้เลยนะคะ จะมีข้อความหรือบทความเกี่ยวกับ Mixed Use มากมาย โดยมีสถาปนิกชื่อดังอย่างเช่น Jane Jacobs และสถาปนิกท่านอื่น ได้เขียนบทความไว้ค่ะ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ